สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพิ่งประดิษฐ์มาใหม่ๆ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรีวิวนิดมาถ่าย
ใช่ไหม
ผมใช้มอเตอร์300 วัตต์ 24 โวลต์ อันนี้เป็นล้อ มอเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ เพราะว่ายังไม่มี กล่องควบคุมผมเลยใช้มอเตอร์ นี้ก่อน มอเตอร์ขนาด300 วัตต์ก่อนตัวนี้เดี๋ยวอาจจะไปทำเป็นตัวชาร์จเข้าแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งแต่ต้องมีตัว charger อีกตัว อันนี้ยังไม่รู้มันดีหรือมันเสีย เดี๋ยวเรามา ทดลองกันเลย แต่เบรกผมยังไม่มีใช้เบรกจักรยาน อันนี้เป็นการทดสอบอยู่ เดี๋ยวเรามาลองเลยนะเดี๋ยวดูข้างในก่อน อันนี้ แบตเตอรี่2ก้อนขนาด12 โวลต์12 โวลต์10 แอมป์2ตัว นี้กล่องควบคุมต่อเบรกเกอร์ นี่กล่องเล็กหน่อยกล่องติดกล่องควบคุม ผ่าน เบรกเกอร์ อันนี้ ไฟตอนนี้มี ขึ้นไหมเนี่ย26 โวลต์ 26.6 โวลต์โอเคเดี๋ยวเรามา ทดสอบกัน โอเค ตัวรีวิวกันเลยไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปก่อน
เร็ว
ไปแล้ว
<laughs> เหมือนขี่จักรยาน
ฟีโน่รถซื้อแกง แรงได้ไง มอเตอร์300 วัตต์ เป็นแปลงถ่าน แบตเตอรี่ลูก4 โวลต์
อะไรอะ
ไปแล้วเหรอ โอเคเฮ้ย
เฮ้ย เธอชน
โอเคก็ได้ผลดีแต่ว่าแบตเตอรี่ลูกมันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวนั่นก็ค่อยซื้อแบตเตอรี่ที่ว่ามันมีความจุเยอะๆหน่อยจะได้ นั่นนานๆได้ขี่ได้นานๆหน่อย นี่แบตน่าจะใกล้จะหมดแล้วยังไม่ได้ชาร์จ
เอาเมื่อกี้ยัง26อยู่เลยไหม
รถน่าจะลดลงมา อ๋อนี่รถ โอ้รถใจเย็นน่าดูเลย โอเค พอกด ยาก โอเคทดสอบเราทดสอบแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ มัน แรงมากเลยรถ <laughs>